ดีค่ะพี่น้อง เรื่องนี้ข่อยเชียร์เต็มร้อย ข่อยบอกว่าเดินหน้าไปได้เลยเรื่องนี้ เดินหน้าจัดการมันสักทีแหน่เป็นหยัง หลายเทื่อต่อหลายเทื่อแล้วที่ออกมาบูลลี่อีหล่า ที่ออกมาคอมเมนต์ในเรื่องที่มันบ่ดี บูลลี่อีหยังติ บูลลี่มือน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว จักว่ามันเป็นพะแสงอีหยัง มันมีปัญหาอีหยังกับเพิ่นกะดอกกะเดี้ย มันคอมเมนต์เข้ามาว่า นอกจากมือสิตึ๊ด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 แล้ว ยังมาใบ้หวยงวดหน้านี่ มือสิบ่มี มือสิกุด หยังซั้นจั่งซี้นะ มันเว้านะ ที่มันคอมเมนต์ละแม่น้อย เพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งน่ะ ได้เอามาลง ข่อยก็ว่าสมควรที่จะฟ้องร้องพวกนี้ตั้งแต่แรกๆ แล้ว เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู ใจดีมากเกินไปมันก็บ่ไหวสำหรับคนที่ตามจิกตามกัดบ่เลิก เป็นอีหยังมากหรือเปล่า อิจฉาเขาอะดิ ถึงมีความคิดแบบเนี้ย แล้วถ้าเรื่องแบบเนี้ยเกิดขึ้นกับลูกกับเต้ากับหลานเจ้าของเนี่ย สิมีความรู้สึกยังไง เวลามีคนอื่นมาบูลลี่ลูกหลานเจ้าของในลักษณะแบบเนี้ย หรือว่าเป็นคนจิตใจดำ กะบ่ฮู้สึกอีหยัง หรือว่าจั่งใด ข่อยเห็นทีใดข่อยก็ใจฮ้าย ข่อยคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยมันบ่น่าสมควรที่จะเกิดขึ้น คนเฮาเป็นมนุษย์คือกัน ควรรู้สึกเห็นใจกันมากกว่า เขาสิเป็นจั่งใดมันก็เรื่องของเขา เข้าใจไหม ร่างกายของเขา บ่มีผู้ใดต้องการเกิดมาแล้วเป็นแบบนั้นหรอก เนาะ เข้าใจตรงกันแหน่เป็นหยัง ทำไมต้องหาเรื่องหาอย่างมาติเขา หรือว่าติเรื่องการทำงานของเขาบ่ได้ อิจฉาจนมันทนบ่ได้ มันก็เลยต้องมาบูลลี่ในจุดด้อยของเขา หรือว่าจั่งใด ข่อยบ่เข้าใจเลยว่าคนจั่งซี้ใหญ่มาได้จั่งใด หรือว่าซุมื้อนี้บ่ได้กินข้าว หรือว่าจั่งใด หรือว่าบ่ได้กินปลา ขาดการบำรุงสมอง หรือว่าจั่งใด ควรจะไปหาวิตามินซี ไปปรึกษาแพทย์แล้วนะ ถ้าสมมุติว่ามันบ่ไหวอีหลีก็เข้าโรงพยาบาลจิตไปได้เลย ถ้าจิตมันบ่ปกติ หรือว่าเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ พัดยามเขาฟ้องน่ะ เตรียมเงินสดไว้ให้เขานำ อย่าทำท่ามานั่งบีบน้ำตาเว้าถึงความลำบากของเจ้าของ เพราะว่าตอนที่เฮ็ดเขานี่บ่เคยคิด บ่เคยไตร่ตรอง กี่เทื่อก็ต่อกี่เทื่อที่เขาให้อภัย กี่เทื่อที่เขาบ่ต้องการตอแย แล้วเป็นหยังคือบ่หยุดจักเทื่อ หันบ่มักก็น่าสิเลื่อนผ่าน กดบล็อกก็ได้ เขาบ่ว่าดอก มันเป็นสิทธิของแต่ละบุคคล แล้วเป็นหยังถึงต้องไปคอมเมนต์ให้เขาในทางที่บ่ดีนำล่ะ ถ้าบ่ฮักก็แค่บ่ติดตาม มันก็จบไปแล้ว สิมานั่งบูลลี่แนวนั้นแนวนี้เขาเพื่ออีหยัง หรือว่าอยู่เฮือนเนี่ย ขาดความฮัก ขาดความอบอุ่น ลูกเต้าบ่ตุ้มบ่โฮม หรือว่าจั่งใด ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องการโซเชียลในการด่าให้มันมีสติ หรือว่าจั่งใด ลางเทื่อข้อยก็บ่อยากสิเว้าสิด่าด้วยคำหยาบมากเกินไป เพราะข้อยบ่อยากเป็นคนสันดานคือเจ้า แค่นั้นเอง แต่ข้อยอดบ่ได้อีหลี เวลาข้อยเห็นในลักษณะแบบนี้ มันเหมือนกับการบีบหัวใจข้อยเหลือเกิน ข้อยฮักผู้ใดข้อยก็ออกมาปกป้องผู้นั้นแหละ ถึงแม้จะบอกว่าอีห่านี่ปากจัดแท้ เอาแล้วแต่เจ้าโลด เมื่อเจ้าปากจัดใส่คนที่ข้อยฮัก ข้อยก็ต้องออกมาปกป้องเขา เป็นธรรมดา เรื่องอื่นๆ ดราม่าอื่นๆ ข้อยบ่สนใจเลย แต่ถ้าแตะต้องคนที่ข้อยมัก จั่งใดข้อยก็ต้องออกมาเว้า อย่างมื้อนี้ ลำเพลินโชว์มีแสดงที่จังหวัดสุรินทร์ อยู่ในจังหวัดข้อยก็สิไปเบิ่ง ถึงแม้บ่มีน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ข้อยก็ยังสนับสนุนองค์กรของวงสาวน้อยอยู่เหมือนเดิม เพราะข้อยเป็น FC ข้อยติดตามเขา แต่ก็บ่ได้หมายความว่าข้อยสิเกาะติด และเอาทุกข่าวเพิ่นมาเว้า แต่ลางเทื่อถ้าบางอย่างข้อยมีความรู้สึกว่า ข้อยอยากเว้า ข้อยก็สิเว้า แต่ว่าเรื่องสนับสนุน เรื่องไปติดตามเบิ่ง เรื่องเบิ่งคลิป หรือว่าเบิ่งหยังตามค่ะ เนาะ ข้อยบ่เข้าใจว่า เป็นหยังน้องเป็นเด็กที่มีความสามารถ เป็นเด็กที่มีความอดทนสูง เป็นเด็กที่น่ารัก แล้วเป็นหยังคือต้องมาโดนแบบนี้ การที่เด็กน้อยได้ดีเกินหน้าเกินตาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เฮ็ดให้รู้สึกแย่เหรอ หรือว่าคนที่เจ้าเชียร์มันบืนได้บ่ฮอดเขา ก็เลยใจฮ้าย หรือว่าจั่งใด ข้อยเองก็มีความรู้สึกว่าอยากให้กระชากหน้ามันออกมา ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ เขาฟ้องตั้งแต่โดนๆ แล้ว หลายคนคอมเมนต์ก็ว่าคนเนี่ยซ้ำไปซ้ำมา บูลลี่แต่เรื่องมือบ่จบ ถ้ามันเป็นจั่งซั้นก็ฟ้องไปเลย มันคือการเฮ็ดให้เสียใจเนาะ ต่อว่าเขา อย่างเรื่องที่ว่าเจ้าว่าเขาใบ้หวย นั่นเป็นเพราะว่า FC ต้องการ FC เรียกร้อง ซึ่งเขาบ่ได้บังคับว่า FC เจ้าสิต้องไปซื้อนะ เจ้าสิต้องติดตามซื้อเลขกับข้อยนะ เจ้าสิต้องมานั่งเว้าจั่งซั้นซี้ เขาบ่เคยบอก FC แต่ก่อนที่น้องบ่เคยเว้าเรื่องเลข แต่ว่า FC จับประเด็นไปเอง จับประเด็นเกี่ยวกับเลขเอง ถูกเอง เชียร์เอง โอนมาลัยเอง ด้วยความเต็มใจ ด้วยความฮัก ด้วยความเสน่หา คนอื่นเขาก็ใบ้หวยกันอยู่เยอะแยะ คือบ่เห็นมีปัญหากับเขา ก็ไปมีปัญหากับเขาติ เขาก็ใบ้หวยกันอยู่เยอะแยะ คนอื่นๆ เขาก็ใบ้กันไป เล่นกันไป หยอกกันไป มันสิเป็นหยังไป เกี่ยวกับว่าคนสิซื้อนี่สิซื้อหรือบ่ซื้อ แล้วสิดวงเฮงหรือดวงจู๋ ดวงบูดก็ว่ากันไปเนาะ ไผสิไปจับประเด็นตรงใดก็ว่าไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับชีวิตเจ้าเลยนะ ข้อยมีความรู้สึกว่าแบบเนี้ย เป็นหยังคือต้องเอามาเว้าเอามาว่า ตาหน่ายเด้คนแบบเนี้ยน่ะ เบิ่งกี่เทื่อกี่เทื่อก็บ่มักเลย บูลลี่ร่างกาย บูลลี่สภาพของคนอื่น แทนที่สิยกยอปอปั้นในความสามารถ ในความอิหยังของเขามี การตำหนิน่ะมันตำหนิได้ ในมุมที่เขาทำบ่ถูกบ่ควรน่ะมันแม่นอยู่ แต่อันเนี้ยเขาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดเลย แต่หามุมจุดด้อยของเขาเอามาเว้าอะ มันเกินไป ข้อยรู้สึกว่ามันเกินไป แล้วมันจิกกัดบ่หยุด ซึ่งทางเพจพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการแคปข้อความ ได้มีการเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์ของคนคนนั้นแล้วนะ ได้มีการแชร์ลงที่เพจแล้วนะ เขาบอกว่าเขาสิฟ้องแล้วให้เตรียมเงินสด กะสิท่าเบิ่งว่าคนแบบเนี้ย เวลาจะโดนฟ้องอะ มันสิเก่งคือตอนคอมเมนต์เขาบ่